สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หักเพลงเบิดสุขุสุคนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างอีกใจอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องกะพ่อๆกับสว่างตอนนี้เนาะกะคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ยเมื่อวานก็ครึ้มแบบนี้เนาะอืมบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยไว้แต่เนาะเช้ากับบ่เช้าปานใดตรงเนาะสิเข้าแปดโมงแล้วกลับมาหาน้องมะนาวอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพ่อแม่พี่น้องสว่างสิภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปรีดแบบน้องมะนาว
ทางอย่างนะ
บ่
สบายดีน้องมะนาว
ยากก็ยากคนเบิ่งเบิดโลกสิมานั่งเฮ็ดอันอาซาบ่ได้ FC สิให้
เออนางแบบที่เรียก FC ยังอยากเบิ่ง
แม่นนางงะนั่นบ่
ก็กินข้าวแล้วบ่
จำมือสองคำกิน
เอาคือบ่กินให้มันอิ่ม
เราว่าถ่ายคลิปแล้วก่อนเราอะ
บ่แล้วกัน
อืม
เราจบได้เรารู้จักหน้าที่ได้ เป็นคนจบคนดีได้เดี๋ยว
แต่เอื้อยก็ยังบ่ทันได้กิน
เจ้าอัน เจ้าไปสบานนี่บังเจ้าบ่
มานี่นะ
อ่ะ
ไปบุญ ไปห้องต้ม
บุญใส่น่ะ อยู่ใส่
ป้าเขาห่อตั้งแต่มื้อซืนบ่แม่นบ่
ไปบุญห้องต้มอืม ห่อวานนี่
ว่านี่ว่าว่านี่บุญ
อืมมื่อนี่บุญ
มื้อนี้
ชีเบ็ดคำอืม
อ๋อข้อยคือเห็นเขา
บุญเคยได้หนุดได้บุญกันเนาะ
จักแล้วบ่จักคือกันก็บ่ได้จื้อ
สิบสองคำ
เจ้าคือจื้อแท้น่ะ
เออไหลเนาะ
เอ้า
แม่นความน้องเต้าและชาวกึมเอ้ย
ไหลวะ
สิบสองคำบ่ได้อื่นเนาะ
อือ
ไปล้างจานช่วยบ่จังไร
เออไปอยู่ไปบอกอยู่
เออเออ
ไปกินสเต็กแล้วเนาะ
เออ
อืม
ไปกินลาบงัวบ่
อืมแล้วง่วง
สับสิกินเนาะน้องมะนาว
อืม
ทั้งกินทั้งห่อเลยเนาะ ข้าวปุ้นแน่
เอาเอาแบบสบายใจด้วยแหล้วเนาะ
อ่ามันยังอันแม่หักเห็นในคลิปคือว่า อันตู้ซิดเอาเงินให้แสนหนึ่งเปิดว่าให้น้องซะบ่
อืม
คือบอกเก็บไปซื้อกินเอาให้เขาให้ยังแม่หักถาม
เก็บชื่อยังมันบ่มีเงินมันนี่มาของ
มาขอแต่ว่า มาขอโตนะบ่
อืม
เอาขอก็ให้ทำงานเลยเนาะใหญ่เลยขอหมู่พระเจ้าบ่จะกินน้ำปั้นบัดบ่มีเงินซื้อแม่หักเบิ่งในคลิปเราเว้าบัดตัวจะกินน้ำปั้นผัดบ่มีเงินซื้อบัดนี้เราว่าเอ้า
พอได้ชื่ออยู่น้ำปันนะจุกอยู่น้ำปันนะ
อืม
แล้วผมมีอยู่แล้วก็ให้น้องแล้ว
โอ้ตัวนะพ่อมีอยู่ตัวนะ
พอได้อยู่
ต้นแทนหยังสิเป็นยาเพิ่น
ต้นมีต้นืมียัง
อ ม ทำบุญ
ให้น้องไปทำบุญบ่ได้มาเลยบ่น้องเจ้าน่ะ
ผมจะละละฉันเนาะ
อืม
บริยามปานใด
บ่บ่เต้า
อ่าเว่าคนละเรื่องเด้อเพิ่น
นะ
อืม
น้อง
ชาว
นอกเรื่อง
เจ้าบ่ได้
กึมถาม
แล้วบัดนี้
น้องเจ้าบ่ได้มาเลยบ่เฮือนน่ะ
เพิ่นนอกเรื่องเลย
แรงวานนี่ก็มา มาแล้วไปอีก
อืม
บิดบุญมันจะไปหาเงินอีกเดียว
ไปหาเงินหาบ่ได้เงินจากเถื่อเนาะ
อืม
หาอยู่ใช้บัดนี้
จักมัน
อืมแต่เมื่อยเนาะเกี่ยวกับการมาขอเงินน้ำนองมะนาวบาท โอ้ยเนาะ
นี่ได้อันบุญก็คนที่มาครบมาพ่ออยู่ว่าซะมาใส่น่ะ
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้น่ะไปเพิ่นได้จักนาเฮาน่ะ
เอากะให้เพิ่น
จักแล้วนาเพิ่นเนาะแต่เผยนะละฮู้คนในบ้านเฮาอยู่
อืม
อืมคนบ้านเฮาเอง
อืม
มีคนบ้านเฮาพาไป มีแต่เจ้าไปถ่ายอยู่เถียงนาโลด
อืม
มี
เจ้าบ่ได้ไปไว้ค่ะ
มีแต่เจ้านายขอยมาขอยสิไปถ่ายคลิปน้องน้ำคิงแล้วขอยจะเอาอัน อันนั้น อันบัตรประตูกับอันเอียงเกาะโวงกบไปให้เราก่อนแล้วสิมา เจ้าก็ไปถ่ายแล้วรถอยู่นาน่ะเราถามว่าสิเอาน้ำในแซ่นมาบุญกอกเราถามนะ
อืมมันมีน้ำ
เอาเจ้าก็ไปขอนั่นอีแม็กนะ
แม่เจ้าก็เตรียมไว้
สิให้บ่เนาะยันบ่ให้เลย
บ่ให้สิได้ไปเจ้าความซอยได้เขาก็หา
ให้คนใกล้กัน
บัตรบัตรคอได้บัตรคอได้บัตรสิเอารถสิได้แก่บัดนี้แต่เนี่ยคือเขาบ่มีรถเนาะ
มาให้เจ้า
ล้อเลยใช้ใช้ล้ออยู่เอาบ่ได้วะอยู่ท่าเพิ่นมาน่ะ
มีรถไทย
เอาเอาแบบว่าเอากระพุ้ยแบบกะเอาใส่กระถางหยวมใช้ล้ออยู่เอา
ใส่น้องชายจะไปใส่เลย
อยู่ใน
เนี่ยน้ำหน้า
กะฮับอันนั้นแหละหาน้องชายจะได้พาไปคนของประจักษ์คมเห็ดได้ข่อยจะจ้างมาให้เลยเพราะสิจักคมหาให้เนาะเห็ดได้สมีแล้วเห็ดหาหาคนมาจ้อจ้างให้แล้วกัน
เราบ่มา
เบิ่นหันกะ ให้เจ้าให้น้องชายเจ้าไปยืมรถเบามี
เออ
รถไถน่ะ
ไป
แม่
แกเอา
รถฮะ
บ่มีก็เขาขับบ่เป็นเนาะ
เอา
น้องชายบ่ขับบ่เป็นรถก็ได้
มีแต่ไปหาเบามีบัดนี้
หาบ่มีแล้วพาขับให้
บ่มีไปแล้ว
มีก็ไปหน้าไปหาเงินน่ะลืมว่าไปหน้าเลย
ลุงคำไม่ใช่ไหม
จะได้ลุงคำแบบเว้ามันเป็น
แล้วครับไม่ที่ได้จังจัก
ไปหาเรามาขับให้ไปเติมซะมันบ่ได้แล้วมันมีน้ำนะเขาก็ถามอยู่
ไปยากเลยดูรถเขาค่ะ แต่มาเฮ็ดของน้ำเอารถมาแก่ปีกไม้มาแต่หน้ามาใช้นี่ยังขอยังบ่ให้
ไผนะน้องชายบ่
ลุงคำ
ลุงคำเพิ่นเอ้า
ได้ดอก
จะได้ไปเว้าใหม่ตะกี้เพิ่นว่าไปแบกเอาแล้วเพิ่นว่าสิขึ้นเฮือนนี่บุญนะตะกี้บ่เว้าเพิ่นว่า
เฮาบ่ได้ยืมทุกมื้อ
มันบ่มีกระรูปอีกบัดนี้
เอากระทางลำนี่ว่าสองทางนั่งหน้า
อืมได้อยู่หรอก
บ่ได้หรอกบ่ได้ทางลำนะก็รูปใหญ่
มันก็ถือบ่มันเลิกก็เลิกเขาว่าเบิดชามสี่หารูมก็ยังบ่ได้
ได้เฮาก็ ซ้อนๆตลอดคนเบิดมื้อมันสิปะให้เบิดจักเอาเนาะ
อืม อืมสามคนจะจับคนสิบ่ได้เบิ่งโทรหาก็ลืมซะบอกว่าแล้วรถไทยเราบ่ได้มีบ่เวลาเขามาเจาะน้ำนะสบาย
เก่าก็มีกระรูปเหมือนพร้อมเนาะ
มี
ก็ลืมอยู่ว่าอันว่าอันเจ้าอัน ให้เพิ่นอันแก้ให้อันแก้รถเอาเอารถเพิ่นหารถเพิ่นแก้ไว้ได้บ่เป็นรถใหญ่บ่
รถหน้าอีแม็กมีบ่รถน่ะ
ส่วนหลายนี่เพิ่นมี
เอ๊ะบ่จักเนาะบ่จัก
รถกับเครื่องมานำติดกันรถ
อืม
เอาหน้าอีแม็กมีบ่รถอะสิเนาะ
มีเลยรถไถ
มีก็
ให้
เนาะ
เอาไปให้สิผิดจังอะน่ะเนาะ
เขาขับให้ได้ ให้เขาขับให้เถอะแค่
รถเขา
ยืมเขาบ่ได้บ่
เดียว อืม
เฮาก็เว้านำเขาดีๆก่อนเทื่อเขาให้ก็มี
อืม
อืมยากเลย
ส่วนอะไรกับทางเฮาได้หาให้เขาเนาะน้ำเขาจักมันบ่แม่นบุญแห่
แม่นเขามีหน้าที่มาเจาะอย่างเดียว
จะได้ลุงโกงโทษโง่เตอเราสิเอารถมาเล่นมาให้ใช่ว่าใช่ได้บ่กันลุงโกงสิได้อยู่ลุงโกงกันคือเขาป้าลุงป้ารวม
โทรดูหาเตอ ทันแป๊บเดียวยังสิบ่มาโทรโลดพงเบ้านี่ เจ้ามีบ่ทางอันใส่น้ำนะเวลาแก่น้ำนะกระพุอันกระพุ้ยสีเขียวใหญ่ๆนะเจ้ามีบ่ ขอนำนางนานางแม็กหันแล้วก็เขามีรถก็ยืมเราหัน
อืมยืมมือเดียวบ่ฮอดมือซับชั่วคราว
อ่า
ไก่อยู่เนาะ
มันใกล้กันเด้เถียงนางแม็กกับเถียงนางเต้านี่
ทางจองงานนี่เพิ่งใกล้ยังทางดำอยู่
บ่ได้เลยเด้อ
กะ ได้
เกือบเลย
เขาก็แบบว่าเปลี่ยนเอาแล้วกระถางน้ำ
มันเราโทรมาเลย
ทางขาวน้ำ
เหนียวเลย
ฮัลโหลอันเจ้ามีบ่อนกับกับกับพุ้ยชีผ้าไว้แก่น้ำนะเจ้าเจ้ามีมาอยู่บ่
มีรถเขามีรถเขาแล้ว
เออให้เขาถือมาในเด้ออยู่เขาบ่มี
เออ เขาไม่ได้ป้ามาคุยเรื่อง
อืม
เออเออเอออันนั้นรถเขาจะมันเป็นรถไถนาบ่รถใหญ่อัน
รถใหญ่แล้วแกเครื่อง
เป็น รถใหญ่แล้ว
เออ เจ้าหน้าเจ้า
แล้วนั่นนั่นจักมันนั่นจักรถไถน่ะจักมันสิบไปแห้งเหรอ
อัน เออเออเออเอามาให้นายยืมเนี่ยมันบูมีเนี่ยเขาจะบูมีแนวใส่น้ำอะนะ
บ่ได้มันอยู่ในรถนั่นรถเขาพุ่นเขากำลังทั้งทั้งได้ออกมาเขาให้ไปเอาเครื่องอยู่เดี๋ยวนี้ชิโน่บ่ได้
เออจะโทรบอกเขาเนี่ยให้ถือกระพุ้ยมาน้ำในเด้อว่าสิ
เออ
เจ้าอยู่
รู้บอกแล้วจีนี่
เจ้าอยู่หน้าบ่เจ้านะ
เออ
หน้าใส่นาใกล้ๆอยู่บ่นาเจ้านาใกล้บ่
นะไป
น้าคอยนี่แล้วนี่ที่นานกันเปิดนี่
ใกล้บ่นานางเต่านี่ใกล้บ่
ไผสานี่
เออก็อยู่ความหวยไปนี่ก็ถือแล้วนี่
เอามาหอมเนาะ
เออเจ้าอันมีบ่รถไถนะเอามาแก้น้ำให้ก็เขาบ่มีแนวแก้น้ำนี่
อืม
มันรถไทยก็มันไปไว้แล้วท่านครับโค้งบ้านเนาะ
ไม่ต้องกรอง
โทษแล้วไหม
มันใกล้มันมันมี
แต่ว่ามันดูทันนะแกแห้งเลย
บ่รถไทยกับกูได้ใส่กับไอ้แม็กนะ
อืมน่ะ เราบอกรถไถอีแม็กเราอะ
อืม
บ่ได้บ่
รถไทยแม็กนะมันใกล้ว่ามันเขาได้อยู่ก็จะอยู่อยู่ก็นี่นะ
อืมเว้าได้อยู่
อืมเขาอยู่เฮือนเฮือนเฮือนน้องเต้านี่แล้ว
นี่แต่น้อง
ว่า
น้องเต้าแล้วเรากล้าเว้าคันแม่บ่กล้าเว้ากันเนาะ
เออ บอกบอกบอกคุณให้ให้คุณแก้ให้ก็ได้
โตได้ไปขอ
เนี่ยเราก็บอกอยู่ที่น่ะเออเออฮะเขาสิบอกเขาไปถ่ายเจ้าอยู่นาเด้อ
เออไปซักนั่งไม่ถ่ารถ
เออเออเออตักอีช่างค่ะ
มีเองก็ตั้งสิเองถ่าก็ได้รถทางมันมีอยู่ของเขานะ
มีเองก็มีเองเองหน่วยเดียวแกมาเฮือนน่ะ
บ่ก็เตรียมน้ำกระถางดำนี่เด้
เอากระทังไปรถถ่ารถแล้วรถ
อันใดเตรียมได้ก็เตรียมท้า
อืมเตรียมถ่ายแล้วรถจะได้เรามา
อืมเขากำลังสิออกมา
เออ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 
เออไป
นั่นนะถากรุมเพิ่นพู้นแล้ว
รู้นายแม็กมีบ่แต่เต่า
เอากระถางให้เจ้าก็ใส่น้ำน้ำ
มีอันหนึ่ง
อืม
มีอันเดียวเนาะ
เพราะว่ามันต้องใส่น้ำหลายอยู่แล้ว
เห็ดบนเดินก็ตั้งเท่าไรดุ้มแล้วว่าผู้เฒ่าจาน
ใกล้ๆว่านี่ใส่ได้ไหมนี่น้ำเรือไพ่ตายแล้ว
เออก็ขออันก็ก็จะเอาเงินให้เขา
เปลืองมันก็บ่เปลืองปานใดดอกน้ำนะเราก็เคยใส่อยู่เนาะ
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้ากะ เจ้ากะอันนั้นก็ได้เจ้ากะอันอันน่ะบอกเขาคะแนนว่าเอาเงินให้เขาเนาะ
อืม
เอาเงินให้ก็ได้เสียค่าไฟซอยนะ
อืมจักสี่ห้าสิบก็ได้แหล้วหรือว่าแสนหนึ่ง
อืมคันบ่บ่จ่ายไปสั่นก็บ่ได้แหล้วมัน มันสิยากเด้เจ้าบ่หาน้ำมาเพิ่นมาเจาะให้เลยสิบ่ได้น้ำแล้วสำนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วก็ซอยบ่ได้คือกันแล้วเฮาก็หาให้สำนี้เลยเด้
อันนี้ถือว่าใกล้แล้วเฮือนนางแม่ไก่นี่
แม่นใกล้ๆหนึ่งเจ้าก็หามา ให้เราได้เจาะนะมิเจ้าคอยถ่ายคลิปแล้วเจ้าก็ออกไปรถกินข้าวกินยาเออ
ไปเตรียมถ่า
ยาบ่ได้กินให้ตัวระงับก็คือว่ามักนอนแท้ว่าเบิ่งว่า
เจ้าบ่ออกไป
ไปน้ำลัง
เจ้าบ่ออกบ่
ไปน้ำล้างเจ้าเดี๋ยวเขามา ไปยังบริโนอนบ่
นอนมีแต่นอนกับนอนแล้วตัวบ่ได้ให้กินตัวระงับตัวสีเหลืองก็ยังนอนมีแต่นอนกับนอนมันเป็นหยังเป็นหยัง
ไป
อืม
ที่นี่ก็ตู้ชิดมา
อยากนอนติง้อยเรื่องอยากนอนนี่สว่างกับสลายก็อยากนอนคือกันเด้กลางวิน
แม่ปลุกมีแต่นอนลุกมาแล้วนอนอีก ฮะ
อืม
คือคือแม่งคักกันติ
เออบรรยากาศมันครึ้มนี่คักเลยบ่ได้กินยาก็อยากนอน
นอนก็นอนบ่หลับนี่คันว่าแหละแต่อยากนอนก็เว้นไปนอนบ่หลับไปนอนเงินอยู่
มันบ่คือกันเด้ร่างกายแต่ละคนโดยเฉพาะคนเฒ่าแฮ่งนอนน้อย
มันใส่กรอกเพราะ
อืม
วัยรุ่นแฮ่งนอนหลายวัยรุ่นนี่
แม่นนั่นแหละแปดโมงเขาจังตื่น
แม่นตามวัยเด้ คนเฒ่านี่ นอนบ่เกินสามชั่วโมงสองชั่วโมง
คืนนี้มาจากโมสัตบันหน่อย
บ่ได้ไปนะไปแต่ตอน
อืมบ่ได้ไปกลางคืนน่ะไปแต่ตอนเว้นคือ
มาแต่เบิ่งงัวนะว่ามีเนี่ยไปเบิ่งเพิ่นห่อกระต้มเลยเขาแล้วเลยเขาซื้อเรียบร้อยเลยเอากระต้มมาป้าทองเอากระต้มให้ดื่มอยู่ชามแล้ว
อืม
บ่ได้กินจ้ะ
จะออกไปพร้อมกันบอกกับอันเตอไปเบิ่งกันว่าอันหาอันนางแม็กอันรถนางแม็กอันแกเนาะแกน้ำ
ออกไปเบิดแหน่คนสุขไป
ไปพร้อมกันแหล้วเนาะ
เพื่อจะเฮ็ดทองเฮ็ดทานก็ไปเตรียมแหละจนได้ไปได้น้ำแต่ยังสำบายเนาะพวกเพิ่นเฮ็ดให้พวกเพิ่นจะเฮ็ดให้มันจะจะปลูกผักปลูกหยังไปก็ว่าบอกสิปลูกผักเพิ่นสิผากมาให้ในพอกในผักว่ะเพิ่นสิผากมาจากกรุงเทพพู้น
อ่านเวลาสิฝากมาแต่ใกล้ได้ไกลขนาด
อืม
ของดีเด้เนาะ
อืม
อืม
มาจากประเทศไทยพู้น
เพิ่นสิผากเราว่าให้ปลูกใบแมงลักหัวหัวคาหัวจิงไข่เอาไว้ใช้ไว้กินเราอะเลือกกินก็เอาไปขายเราอะ
อ่านอยากนอนน่ะบ่
ลุงลุงกองอยู่อะไรจะเกิดแก่น้ำเนาะ
นี่มันแบบทั้งน้ำทั้งรถดิ
อืมนี่ทั้งน้ำทั้งรถเขาก็เอาหัวเลยเนาะ
เขาว่าบ่ซะ
บ่เว้า
เขาเอาแหน่แต่พอน้ำมันหน่อยเขายังบ่อยากปาก
เอาไปน้ำน้ำข่าวใจที่ทาง
โทรถามนะแม่โทรแล้วแม่
ปากบ่ปากก็จำเป็นมื้อเดียวเราก็ต้องยอมก่อนเด้สิเฮ็ดจั่งใดกะ
อืม อืม
เราก็ต้องอดเขาก่อน
โทษไว้เตอ
อยู่ อยู่ใกล้กันสิบ่อยากอาศัยกันบ่อนาคตเนาะ
แม่น
ว่าบ่ได้ได
อืมชายมาแก่เห็นไหนต้องมันไปที่ใดกันมันมีเวียก
ไกลแท้ลุงกอกเนาะเบิดนี่
มันบ่นี่ติจะมาบุญไหมจ๊ะ
บุญแค่ไหน
บุญเรื่องใหญ่เอ็มแล้วเขาหอดเรา
เพิ่นมาเห็นแต่เฮายังไม่ได้ไป
ว่าสิมาแต่ว่านี่เขาเจ้าค่าเฮ็ดทาง อืม สร้างนะโอ้เนาะเฮ็ดจังได๋บ่
ยาน้องแอมกับยาน้องเตอบริเวณยาคนเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
อ้าวน้องเตอคือบ่ไปฉัน
ไปกับแรงที่ไหนจะได้ไปไปน้ำเอื้อยนะมันไป
เออ
ที่นี่ก็จะไป
เพราะว่าไง
รถมาแก้น้ำให้แน่
อืมแต่เจ้าได้ไปเว้านำนางแม็กอย่างดี
อืม
ขอเขาเขาก็ให้ว่าแต่เขาบ่ให้ลองขอก่อนบ่ให้พักพักแล้วก็เปิดมาอีกบ่แม่นว่าสิเปิดยาวเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะเราก็พักอยู่
เพื่อนข่อยแหงเบิดมือเบิดเว้นแล้วใจไหนนะเขาเบิ่งไม่เขาไม่หักเบิ่งคลิปกะ แล้วเธอเพิ่นอันนั้นมากะเฮาจะให้เขาค่าค่าน้ำค่านายค่าฟืนค่าไฟ
บ่เกินห้าหกคุยดอกเนาะ
ย่างเบิ่งเฮือนลุงคำนั่นมันจะเด้อลุงกองลุงกองมาไปเอาเมฆ
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งนะแม่
มามาไปหา
ไปเบิ่งรถเจ้านะ
ไปเบิ่งอะไร
เอาเมฆมามาแต่น่ะไปรับเอาเมฆมารถไฟไปเลยถูก
เจ้าไปถามรถเจ้านะแล้วมีแต่ถามแต่แล้วเจ้าไปถ่ายอยู่หน้ารถตอนนั้นเขาถ่ายคลิปแล้วเขาก็สิออกไปและกะจะไปเจอกันอยู่หน้าเจ้า
แม่นได้ต้องหาให้ได้ได้บ่แม่นว่าสร้างมาแล้วยังตกลงกันบ่ได้เด้อๆเด้มันช้าเจ้าได้ค่ะ
แมน เออบ่ บ่มีรถสิบ่ได้สิบ่ได้ทางได้มื้อนี้บ่ได้
พ่อนะฮะมานะฮะ
เออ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 
โอ้ได้หมูหมาอีกเว้ย
หนาวบ่จังตุ้มแพน่ะหึ
อืม
คือหน้าดำแต่น้องมะนาว
ล้ำ
หน้าดำๆมันหมาเนาะสลายเจ้าเป็นหยัง
แม่น ตอนอยู่ในน่ะขาวๆเนาะ
อืม
อืม
หืมบ่มีครีมทา
มันไปหลายไปจักไปหาลินไปหาลินลายไปจักบุทรงนี่
บ่มีครีมทา ไปแล้ว
อย่างน้องชายเพิ่นเอิ้นว่าจื้นบ่อืม
อืม
คือบุซ่าในหัวน่ะ
มาได้ก่อนจะ
โอ้โห
มาก่อน
ถือไปชักน้ำเด้อแพเด้อคำไปน่ะ
ยังไม่ทัก
น่ะ
มื้ออื่นก็สิไปลอง
น่ะ
ตองแซ่น่ะ
น้องให้นุชเด้เพิ่นน่ะไปล้างถ้วยล้างบวงช่อย
มื้ออื่นบ่ซะ โอ้ยเนาะเจ้าคนสำคัญมีแต่คนหาข้อยก็สว่างใครอยู่เนาะสว่าง
เจ้าบ่เมื่อยบ่จะซอยสำนักสำสำหนึ่งก็มา มันบ่อึดดอกคนเฮ็ดนั่นบ่ได้มีมันบ่อึดคนเฮ็ดนั่น
อืม
เพิ่นหาไว้เต็มที่แล้ว
เอ้ย
อืม
เอ้ยประชาจะคืนอีกเฮ็ดเวียกหนักค่ะ
เออ
แม่น
ตอนนี้เวียกหนักเมื่อยบ่ได้พักผ่อนมันเมื่อยแล้วก็มันนี่ซอยสำนักสำหนึ่ง
ได้อยู่ไปตอนแรงเข้าไปตอนแรง
พอเพิ่นเห็นหน้า
ก็ได้
ซอย
ไปเบิ่งเพิ่นงาน
อยู่แต่ว่าคันว่าซอยหลายเจ้าสิเมื่อยเด้
แมน
ประสาทสิขึ้น เพราะว่าดองสาวนุชน่ะคนน่ะเพิ่นจัดไว้เรียบร้อยเพิ่นเตรียมไว้แล้วเพิ่นจึงจัดงานน่ะ
เครียด แมน
เพิ่นวางแผนเรียบร้อยแต่เป็นเดือนเลยเพิ่นวาง
แมนเขาบ่ได้สอดอก เขาก็บอกซื่อๆดอกยันว่าว่าบ่บอกได้จังว่าเนาะจนว่าบ่หากันคนเฮือนใกล้ปัดไปเขาก็ไปกินกินแล้วก็มาพักผ่อนนอนแหละเก็บเล็กน้อยแล้วก็ยาว่าอย่าไปเต้นระวงเขาบ่ซะ
เฮ็ดให้เบิ่งหน่อยกว่าติ
น้องเต้าว่าน้องเต้าบ่เต้นดอกแม่บ่ต้องเต้นมันได้สองรอบอะ
อ่าแม่แม่ก็เต้นบ่ล่ะ
อ้าพาเพิ่นแม่
ป้าโทเห็นก็เงียบๆก็เต้นบ่เพิ่น
เออ
เงียบๆฟาดเรียบบ่
อืม เต้นเป็นบ่เต้นพรเป็นบ่
บ่ได้หาวได้หันไปได้ได้เบิ่งชม
ไป
แม่น้องเต้านะ
นี่เนาะติดกะ
เป็นได้ล่ะ
เป็นน่ะ เนาะสร้างเป็นแท้ <laughs> บ่ว่าไปอั่นเฮ็ดเวียกเรามีแต่เจ็บแอวเจ็บขาเจ็บหลังแบบเต้นมันม่วนเนาะ ดอกสนุดสิบ่บดมือเท่าคำบ่ใส่ตู้ม่วนบ่ม่วนซ้ำ
ระวังแอวหลุดเด้อติ
อ่าระวังแอวรุดเด้เนาะ
ว่าแต่แอวแล้วสิรุดจะว่ามันเข้าถึกบกมันบ่จักถึกเข็นถึกชายมันเข้าเลย
เส้นทิพย์บ่
เช้าแล้วเนาะเออ
เศร้าไข่เศร้าเจ็บเลยติ
เออ น้องเต้าก็เต้นน่ะบ่ได้ให้สิทธิ์ประสาทมันก็ <laughs> ไอ้เช้าอะ
แท้จริงเราก็ยังบ่ได้เฒ่าเลยเนาะสี่สิบปลายปีหนึ่งเราก็บ่ได้ผัวใหม่นะแม่เจ้าเนาะเอาบ่พอใหม่ค่ะมีคนเอา
เอา
โอ้โห
อ๋อตบตบไว้ได้เอาเหรอ
เอาเห็ดหน้าสู่กินบ่
อืม
หักคือว่าแล้วมีคนเอาเนาะแล้วก็โสดมาโดนแล้วอ่ะจะลูกใหญ่แล้วอ่ะ
เราบอกแล้วแล้วสิถ่ายอยู่นะมันลูกเคยมาไถนาให้
เอา อืม
เออ
น้องมะนาวบ่น้องได้ผัวมาไถนาให้น้องมะนาวบ่
บ่ได้ดอก
เออเอาไหนจะว่าบ่ได้
มาสั่งว่าแท้
เออ
คนบักงามยังว่าสิบ่ได้เนาะ
อืม
เว้าตัดบ่ได้ว่าบ่ได้ดอกว่ะ
อืมเธอได้กับมีใด
อืม <laughs> กินดองส่งข้าวเด้อจ้ะ
อ่า
เออ
ตุ้ยมาหาตุ้ยอยากกินไรเดอร์เนี่ยกูหาสว่างเลยเดี๋ยวนี้แต่กี้ได้จะจ่อยหนึ่ง
กินไว้หลายได้แบบตู้อีกมัน
แม่ฮะ
60แล้วจักป่านนี้บ่
กินยาลายแล้วอะ
อืม แต่ว่าแม่นก็เนาะ
กินยาลายแล้วมันคือตุ้ยนะ
อืม ยันแมนยันแมนอยู่
แต่ฮะแต่เราอยู่ในเฮือนตะกี้เนาะ
อืม
ย่อยหนึงเบิ่งคลิปเขาเบิ่งอยู่คืนนี่
จ่อยหั่นแหล้วมีแต่กระดูกผมสียาวซะมันคือผีหน้าเนาะเห็นแต่พี่จนร้อนบอกกล้าเบิ่งฮอดคลิป
อืม
เอาไปเบิ่งก็คลิปเบาตาน่ะ
หากอดผู้นั้นกอดผู้นี้ติ
อืม
บ่ได้อยากกอดไผบ่บัดนี้
อืม
ห่านเออ
อืมตะกี้คืออยากกอดอยากหอมแท้
อืม
แม่นตะกี้ก็อยากหอมแต่แก้มคนมาถ่ายติ
อืม
ข้าจะว่าเป็นน้ำยามันกินแล้วมันดีได้สว่างสลาย
อืม ของเขาดีจริง
กี้
ๆ เนาะ
ตะกี้สว่างก็สลายจนประกาศนางใกล้เลยว่ามาถ่ายคลิปใหม่ๆ <laughs> อย่าถึงยมหัวบ่
บ่ยันเพิ่นหมิ่นกุยข่อย
อืม
ข่อยมาเมื่อยข่อยมีเหือมีไข้ยันนกมาหน้าหมิ่นเนาะ
อ่า
บ่มีเหือดอก
มีแล้วอะช่วงในบัดช่วงมันจังฮ้อนแน่
ช่วงนี้บริรักประลินบริยังไปเวลาไปเนี่ยบอกแม่อยู่บ่
อืมโอ้ย
ก็แต่ไปขาไปวัดพมมากบ่ไปเซเว่นบ่อืมดีมาก ดีมาก
ไปยังบ้านพมนะบ่ได้อั่นไป ไปลิ้นนี่ชื่อนี่
อืม
คือว่าไปบ่ได้รักษาน้ำลาเลยกินยาอยู่ฝั่งไทยยังว่าไปหาพมพมอยู่
เจ้าไปเรื่อยเขาสิว่าเจ้ามักลูกชายผอมอ
อืม
ไปบ่ยากบ่เศร้าเขาสิว่าเฮาเจ้ามักพมพุ่นแหละผู้หญิงเล่นไปหาผู้ชายหลายมันบ่ดีได้แม่นอยู่ว่าพอหักเฮาก็บ่ควรไปเรื่อยปานใด
เราบ่ไปแล้ว
มันไปเรื่อย
อืม
เรายาแล้วบ่ได้ไปแล้วบัดนี้เนาะเศร้าเลยเนาะบ่ค่อยไป
คือว่าลัดป่าลัดดงไปซะดอกมื้อนะ
มีแต่เอาเบอร์เพิ่นไว้ เวลาคิดฮอดมีหยังก็โทรถามเพิ่น
อืม
เดี๋ยวถ่ายแม่เจ้ามาแหละ ไปถ่ายอยู่หน้าเด้อ
อืม
เดี๋ยวข่อยก็สว่างสลายสิไปหาน้องพิงก่อนมาสิ
แม่น
แม่นมีแต่
มาหา
ไปเบิ่งเวียกก่อนเนาะ
ชุมเจ้าน่ะไปเตรียมไว้คันว่าอิหยังบ่ทันได้ก็ไปหาได้ตอนแบบว่าสร้างเจาะน้ำยังบ่มาบ่แม่นว่าเพิ่นมาจึงแล่นตาตีไปอะบ่ได้อะคันบ่ได้ก็ไปหาอยู่ไสมีก็ไปหา
หามาได้เด้อมื้อนี้เด้อหายืมน้ำบาทเด้อหายืมน้ำพี่น้องพี่เจ้าเขาแรกกับนางหมองนางแม็กเขาแล้วมาได้เด้อคำบ่ได้กะจักสิว่าจังไดแล้วสิบ่ได้บ่เนาะสลาย
ได้คันหายืมหลายบ่อนบ่แม่นว่าไปบ่อนเดียวบ่ได้เด้ยาน่ะมันบ่ได้อะต้องไปหลายบ่อนบ่อนนี้บ่ให้ก็บ่อนหนึงให้คันเจ้าใจถึงต้องไปหลายบ่อน
หน้าได้จ้ะหน้าฟอกตรงนี้ได้จ้ะ
จักแล้วอันนั้นเจ้าก็ไปเบิ่ง
นั่นน่ะใช้ได้อยู่บ่ซะ
ไปหาเขา
อืมใช่อยู่คันเจ้าไปหาก็ได้
อืม
รูปหน้าเราคือมีเนาะมีแต่รูป
เจ้าก็เอานาคสามักแน่หน้านั่นแน่เฮ็ดเขาเว้าก็
อืม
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 ปนเปือกันไป
เด้อแล้วสกุมจะได้จบคลิปก่อนกับสิไปเวียกก่อน
อืม อืม
สบายดี FC แน่
สบายดี
กาฝากกดติดตามก็เลยกดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจอน้ำอยู่หน้าหนองมะนาวเนาะสิสำเร็จอยู่บ่มัน คือว่ายากแต่เนาะพี่น้องเนาะ
สิไว้ปานนั้นบ่สิเบิดเร็วมื้อนี้
แมน แล้วเมื่อเดตัว
บ่ไหวเด้ เพื่อเพิ่นมาเพื่อเพิ่นตั้งเพิ่นเตียง
หนาวดิ
ก็สิประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พบพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
หนาวครับบ่ใส่เสื้อแขนยาว ผู้สาวเพิ่น
ว่าเลย
สิประมาณนี้เนาะแม่พี่น้องก็มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเจาะน้ำเนาะมะนาวเนาะเพิ่นก็คิดยากเรื่องน้ำเนาะเรื่องน้ำเรื่องรถพี่น้องเอ้ยก็สิยากแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีรถไถแก่น้ำแก่ในตอนนี้แม่เพิ่นก็กำลังไปหาเว้ารถพี่น้องอยู่เนาะเว้ารถแล้วก็ยืมกระพุ้ยน้ำไว้ซั่นก็ทางสว่างสะกึมสลายก็สิได้ไปบ้านน้องน้ำขิงมื้อนี้เนาะก็สิกลับมาผู้ใดสิไปเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นสิเอา ประตู ไปให้น้องน้ำขิงเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยกลับมาเนี่ยสิไปเบิ่งเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สว่างสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี